เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขา ข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่ 179 ต้นฤดูวสันต์จวนจินหลิง พื้นที่ปกครองอาณาเขตใต้ ตรอกซือซือ ไม่นานหลังจากน้ำในสระบัวเริ่มอุ่นขึ้น ดอกบัวตูมเรียวสองสามดอกก็เริ่มชูช่อเหนือผิวน้ำ ทว่ากลับเป็นดอกไห่ถังที่เริ่มผลิบานก่อน ต้นไห่ถังที่ปลูกไว้นอกโถงบุปผาสะพรั่งไปด้วยดอกสีชมพูขาว ม่านภายในห้องหลักถูกเปลี่ยนเป็นม่านไม้ไผ่ บานประตูหน้าต่างถูกเปิดกว้าง สามารถมองเห็นกิ่งหลิวด้านนอกที่เพิ่งแตกหน่อได้ อากาศเริ่มอบอุ่นขึ้น เมื่อเปิดฉากกั้น สายลมเอื่อยก็พัดโกรกเข้ามา ฮูหยิน นายท่านโหมาแล้วเจ้าค่ะ สาวใช้ซึ่งสวมปี่เจียสีเขียวคนหนึ่ง เดินแหวกม่านเข้ามา นางยอบกายลงแล้วกล่าว ใต้ชายคาเลี้ยงนกเดินดงไว้คู่หนึ่ง เขาช่างใส่ใจนัก เมื่อรู้ว่านางชอบสิ่งเหล่านี้ ก็ทุ่มเงินสรรหามาปรนเปรอ เพราะอย่างไรเขาก็ไม่ขาดแคลนเงินทอง จวนหลังนี้เขาซื้อมาจากคหบดีชนบทผู้หนึ่ง กล่าวได้ว่าคหบดีผู้นั้นแทบจะประคองใส่พานให้เขา เขาเชี่ยวชาญการพเนาพนอเอาใจผู้อื่นมากที่สุด เขาแทบอดรนทนไม่ไหวที่จะรวบรวมสิ่งที่ดีที่สุดมากองไว้เบื้องหน้านาง หลัวอีหนิงกำลังตัดแต่งกิ่งไม้ต้นหวันเหนียนชิง ครั้นได้ยินว่าเขามา อารมณ์ก็ขุ่นมัวจนทำพลาดตัดกิ่งหลักไปกิ่งหนึ่ง ไม้อ่อนไม้แข็ง ทุกวิธีการนางล้วนใช้จนหมดหน้าตักทว่าคนผู้นี้กลับไร้การเปลี่ยนแปลงใดๆ เป็นตายร้ายดีก็ไม่ยอมปล่อยนางไป นางกล่าวว่าทุกสิ่งล้วนเป็นอดีตไปแล้ว นางปล่อยวางไปนานแล้ว นางไม่ชอบเขาแล้ว แต่เขาก็ไม่รับฟัง หลัวอีหนิงจะกล้าคิดหนีได้อย่างไร ยังไม่ต้องกล่าวว่าครานี้ลู่เจียเสวียมาเฝ้านางด้วยตนเอง ไร้การผ่อนปรนจากเฉิงหลาง แต่ละวันมียุงกี่ตัวบินเข้ามาในห้องเขายังรู้ ท้องน้อยที่เริ่มนูนขึ้น ยิ่งทำให้นางไม่กล้าเสี่ยงอันตราย ยามนี้อายุครรภ์5 เดือนแล้ว ต้องเฝ้าระวังดูแลทุกด้าน แล้วนางจะกล้าเคลื่อนไหวได้อย่างไร ลู่เจียเสวียก็ช่างประเสริฐนัก เมื่อมาถึงที่นี่ก็ให้นางผูกมิตรกับบรรดาฮูหยินของขุนนางที่อยู่อาศัยโดยรอบ เพื่อนางจะได้ไม่รู้สึกเบื่อหน่าย นางมีเพื่อนบ้านเป็นฮูหยินของท่านรองเจ้าเมืองจินเหลียง อีกฝ่ายมักมาเยี่ยมเยือน พร้อมกับฮูหยินของคหบดีท่านหนึ่ง ตัวเขาเองยังว่างเว้นไร้ภารกิจ วันๆเอาแต่ปลูกต้นไม้เลี้ยงนก ครั้นเลี้ยงได้ดีแล้วก็ส่งมาที่เรือนของนาง นางวางกรรไกรลง พอเหลือบตาก็เห็นลู่เจียเสวียที่เดินเข้ามา ยังมีสตรีร่างสูงอรชรหิ้วสัมภาระตามมาด้านหลัง ครั้นหลัวอีหนิงเห็นสตรีนางนั้นก็ตกตะลึงจนลุกขึ้น ไม่พบกันนานหลายปี คนผู้นี้ดูคล้ายจะเป็นเสี่ยจือ เสี่ยจือกล้าวมวยเช่นสตรีออกเรือน ดูมีอายุกว่าแต่ก่อนเล็กน้อย เมื่อนางเห็นอีหนิง กระบอกตาก็พลันแดงเรื่อ อีหนิงเป็นคนที่นางปรนนิบัติจนเติบใหญ่ ดารุณีน้อยเติบโต จนบัดนี้ตั้งครรภ์แล้ว แล้วจะไม่ให้นางตกตะลึงพรึงเพริดได้อย่างไร เจ้ามักกล่าวว่าผู้ที่ปรนนิบัติเจ้าปรนนิบัติได้ไม่ดีมิใช่หรือ ลู่เจียเสียนั่งลงแล้วรินน้ำชาให้ตนเอง ข้าตามหานางกลับมาปรนนิบัติเจ้า เช่นนี้ได้แล้วใช่หรือไม่ ลู่เจียเสวียแกว่งถ้วยชาก่อนจิบ เขาชำเลืองมองปลายคางของอีหนิงที่เริ่มกลมมน ก่อนจะคลี่ยิ้มออกมา อย่างไรก็ต้องเลี้ยงดู ให้มีน้ำมีนวลสักหน่อย แม้นางจะปั้นสีหน้าไม่ดีใส่เขา แต่อาหารที่ส่งเข้ามา นางล้วนกินไม่ขาด นางใส่ใจเด็กคนนี้นัก ก่อนหน้านี้นางมีอาการแพ้ท้อง ทุกเช้าเมื่อตื่นขึ้นมาต้องอาเจียนจนหน้ามืด ลู่เจียเสียจึงนอนในห้องปี้ชาฉูในเรือนของนาง เขายังตื่นขึ้นมาดูแลนาง และยกน้ำชาให้นางกลั้วคอ ครั้นหลัวอีหนิงเห็นเขาก็ตกใจยกใหญ่ นางไม่รู้ว่าเขานอนที่นี่ ลู่เจียเสียรู้ว่ายามนี้นางเกลียดชังเขาเหลือคณา แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรนาง เลี้ยงดูนางไปวันๆ ดุจประคบประหงมบุปผาดอกหนึ่ง หลัวอีหนิงยังคงไม่สนใจเขา ลู่เจียเสียจึงวางถ้วยน้ำชาแล้วเดินออกไป ปล่อยให้นางได้พูดคุยกับเสียจือ สองนายบ่าวไม่ได้พบเจอกันนานหลายปี ย่อมมีเรื่องให้สนทนามากมาย อีหนิงรู้ว่าเสียจือแต่งให้กับชายคนหนึ่งในเมืองเป่าติ้ง จากนั้นก็ให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง ซึ่งยามนี้น่าจะมีอายุ5 ขวบแล้วทว่าต่อมาเด็กคนนั้นกลับถูกพวกโจรค้ามนุษย์ลักพาตัวไป เสียจือตามหาทั่วทุกหนแห่งแต่ก็ไม่พบ ในเวลานั้นตระกูลหลัวได้ย้ายมายังเมืองหลวงแล้ว นางไร้คนให้ขอร้องช่วยเหลือ ร้องไห้จนหัวใจแทบสลาย ตระกูลสามีคิดว่าต้นเหตุเป็นเพราะนางไม่ดูแลลูกให้ดี จึงเอาแต่ปั้นหน้าทะมึงทึงใส่นางทั้งวัน เสี่ยจือจึงเก็บสินเจ้าสาวของตน แล้วย้ายออกจากบ้านสามี มาใช้ชีวิตเพียงลำพัง จากนั้นคนของลู่เจียเสียก็ตามมาพบนาง กล่าวว่าจะพานางไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง คาดไม่ถึงว่ายังต้องสัญจรทางน้ำ นางเดินทางมาถึงจินหลิง อาณาเขตทางใต้ ดินแดนที่มีความเจริญรุ่งเรืองที่สุดในดินแดนใต้ ปีนั้นที่ฮ่องเต้ไทจู่ยังไม่ได้ย้ายเมืองหลวง สถานที่แห่งนี้ก็คือเมืองหลวง เดิมทีเสี่ยจือรู้สึกว่าการมีชีวิตอยู่ไร้ความหมายใดแล้ว พอนางได้พบหลัวอีหนิงอีกครั้ง จึงร้องไห้ออกมาไม่หยุด อีหนิงกอดปลอบประโลม ก่อนเรียกให้สาวใช้ยกน้ำร้อนเข้ามา เพื่อให้เสี่ยจือล้างหน้าล้างตา หญิงสาวที่งดงามเช่นบุปผาบานสะพรั่งในปีนั้น เหตุใดจึงสูญเสียบุตรจนมีสภาพเยี่ยงนี้ ก่อนที่นางจะมาที่นี่ ลู่เจียเสียย่อมให้นางอาบน้ำแต่งกายใหม่แล้ว อีหนิงประคองบ่าของนางไว้แล้วกล่าว เจ้าเพิ่งมาถึง ไปพักผ่อนเสียก่อน แล้วค่อยหารือกัน ยังไม่ต้องรีบร้อน เมื่อหลัวอีหนิงเดินออกมาจากด้านใน ก็พบลู่เจียเสียที่กำลังอยู่ในโถงบุปผาด้านข้าง มีคนสวมชุดเฉิงจื่อคนหนึ่งกำลังโค้งตัวสนทนากับเขา ครั้นเห็นนางเดินเข้ามา ลู่เจียเสียก็ให้คนผู้นั้นถอยออกไป ลูกของเสี่ยจือถูกพวกค้ามนุษย์ลักพาตัวไป2 ปีแล้ว เป็นตายไม่แน่ชัด นางยืนอยู่เบื้องหน้าเขา ด้วยท่าทีลังเลเล็กน้อย เสี่ยจือปรนนิบัตินางมานานแรมปี เฝ้ามองนางเติบใหญ่ ปีนั้นที่จำต้องพรากจาก นางยังจากไปด้วยความอาลัยอาวรณ์อย่างสุดซึ้ง ความผูกพันไม่ธรรมดา หากเป็นผู้อื่น หลัวอีหนิงย่อมไม่ยอมปริปาก เจ้ากำลังขอร้องข้าหรือ ลู่เจียเสียกล่าว หลัวอีหนิงผงกศีรษะ ถูกต้อง ข้ากำลังขอร้องท่าน ท่านตกลงหรือไม่ ลู่เจียเสียกล่าว เจ้ามาตรงนี้ หลัวอีหนิงเดินไปหยุดข้างกายเขา เขาพลันยื่นมือออกมารวบนางเข้าไปนั่งในอ้อมกอด หลัวอีหนิงถลึงตามองเขา ลู่เจียเสียกล่าวขึ้น เจ้าให้ข้ากอดสักพัก แล้วข้าจะไปตามหาบุตรชายให้นาง เจ้าจะใช้ข้าทำงาน ก็ควรมีสิ่งตอบแทนมิใช่หรือ ลู่เจียเสียมองลำคอยาวระหงของนาง ผิวเนื้อสีขาวอมชมพูดูนุ่มละมุน งดงามกว่าดอกเหรินฮวาด้านนอกนัก ทั่วร่างกรุ่นไปด้วยกลิ่นหอม นางดื่มนมแพะอยู่เป็นนิด บนร่างจึงอวนไปด้วยกลิ่นหอมหวานของนม น่าดมอย่างยิ่ง ถึงอย่างไรเขาก็เป็นบุรุษปกติ ยามนี้ในร่างจึงคล้ายมีลูกไฟเริ่มปะทุ คงเป็นเรื่องดี หากได้จุมพิษแก้มของนาง ดูหน้าหอมเป็นอย่างยิ่ง แต่นางต้องกระโดดโวยวายเป็นแน่ จากนั้นก็จะโมโหไม่ยอมพูดคุยกับเขาไปอีกหลายวัน ลู่เจียเสียกระชับแขน ออกแรงกอดนางแน่นขึ้น นางเหมือนก้อนน้ำตาลหอมหวานนุ่มละมุน กอดแล้วให้ความรู้สึกดี แน่นอนว่าเขาทำได้เพียงกอดเท่านั้น เจ้าอย่าได้ขยับ มิเช่นนั้นก็อย่าหวังว่าจะได้ลูกของเสี่ยจือกลับมา เขาให้นางนั่งอยู่บนร่างตนก่อนกล่าวกับนางต่อว่า หลายวันก่อนท่านหมอผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในจินหลิงกล่าวว่า ครั้นนี้ของเจ้าเป็นเด็กผู้ชาย หลัวอีหนิงยังไม่รู้ นางมองท้องที่ใหญ่โตขึ้นทุกวัน ช่วงแพ้ท้องอย่างรุนแรง เป็นช่วงเวลาที่ย่ำแย่มากที่สุด เจ้าชีวิตใหม่นี้ชักนำอารมณ์เข้มข้นเหนือพรรณนามาสู่นาง นางเองก็เคยคาดเดาว่าเด็กคนนี้จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แต่อันที่จริงไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ล้วนดีทั้งสิ้น ทว่านางชอบเด็กผู้หญิงมากกว่าเล็กน้อย ครั้นคิดถึงหลัวเซินยวน นางรู้สึกว่าด้วยอุปนิสัยของหลัวเซินยวน คงยากจะใกล้ชิดสนิทสนมกับบุตรชาย แต่หากเป็นร่างเล็กๆเหมือนของนาง หลัวเซินยวนคงจะรู้สึกรักเอ็นดูกระมัง หลัวอีหนิงไม่ได้เอื้อนเอ่ยสิ่งใด นางเริ่มหวาดกลัวขึ้นทุกขณะ นางอยากกลับไปจริงๆ นางกลัวว่าหากตนกลับไปช้า แล้วในเมืองหลวงเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หลัวเซินยวน แต่ไรมาเขาก็ไม่เคยขาดสตรีมาสมัครรักใคร่ เขาจะยังรอนางหรือไม่ บางทีเขาอาจจนปัญญา ถูกบีบคั้นให้ประกาศว่านางถึงแก่กรรมแล้ว ข้ารู้ว่าเจ้าอยากกลับไปโดยตลอด ลู่เจียเสียกล่าวด้วยน้ำเสียงเกียจคร้าน แต่ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไป ท่านไม่มีวันปล่อยวางใช่หรือไม่ หลัวอีหนิงมองเขาพลางเอ่ยถาม ลู่เจียเสียรับคำเสียงหนึ่ง เขาเอนพิงพนักเก้าอี้ การกระทำนี้ของข้าคงเหมือนกับการกักขังเจ้า เป็นดั่งที่เจ้าพูด เผด็จการโหดเหี้ยม ทว่าอีหนิง เจ้าต้องให้โอกาสข้าสัก 2-3 ปีบ้าง เขาบีบมือของนาง ปีนั้นข้าเป็นบุตรของอนุ สิ่งใดล้วนไม่มี ยามนี้ข้ามีทุกสิ่งอย่าง เจ้าต้องการสิ่งใด ข้าล้วนมอบให้เจ้าได้ เขาก้มศีรษะมองนาง ด้วยแววตาร้อนแรง มุมปากของหลัวอีหนิงยกหยักเล็กน้อย ข้าจะหาเวลา 2-3 ปีจากที่ใดมาให้ท่าน ข้ามีสามี มีบิดาที่อยู่ที่เมืองหลวง ยามนี้ในท้องยังมีลูกของเขา 2-3 ปีนับจากนี้ เกรงว่าทุกคนคงถือว่าข้าตายไปแล้ว นี่คงตรงกับจุดประสงค์ของท่านใช่หรือไม่ จะเป็นการดีที่สุด หากผู้อื่นเข้าใจว่าข้าตายแล้ว ครั้นลู่เจียเสียได้ยินก็หัวเราะ เสียงหัวเราะทุ้มต่ำระคนด้วยแรงดึงดูด อีหนิง เจ้าลองขบคิดดู หากเจ้ารอคนผู้หนึ่งมานานถึง14 ปี แล้วนางพลันปรากฏตัวเบื้องหน้าเจ้าอีกครั้ง ถึงยามนั้นไม่ว่าเรื่องใด เจ้าก็ไม่คิดถือสาหาความแล้ว เจ้าจะคิดเพียงต้องสรรหาทุกวิถีทาง เพื่อจับนางไว้ให้มั่น ข้าจะบอกเจ้าไว้ ข้าในยามนี้ถือว่าข่มกลั้นแล้ว หลัวอีหนิงหลบสายตาของเขา ในที่สุดนางก็ปลีกตัวจากเขา ลุกขึ้นได้สำเร็จ เด็กในท้องของนางคล้ายเตะนางเบาๆครั้งหนึ่ง หลัวอีหนิงร้องโอดครวญ นี่เป็นครั้งแรกที่นางสัมผัสได้ชัดเจน ถึงการเคลื่อนไหวของลูก ช่างน่าอัศจรรย์เหลือเกิน เขากำลังยืดเหยียดเท้าเล็กๆ หรืออาจเป็นเพราะนางทำให้เขารู้สึกไม่สบาย เขาจึงคิดเปลี่ยนตำแหน่ง เพื่อที่ตนจะได้ดูดนิ้วอย่างสบายอารมณ์ ลู่เจียเสียขมวดคิ้ว เป็นกระไรไป นางโคลงศีรษะเบาๆ อารมณ์เปลี่ยนเป็นความรู้สึกอัศจรรย์ ลู่เจียเสียให้นางนั่งลง เขาเล่นกับสร้อยลูกประคำในมือก่อนกล่าวต่อไป จินหลิงมีแม่น้ำฉินหวยไหลผ่าน ริมทางสองฝั่งของแม่น้ำจินหวยเจริญรุ่งเรืองมาก เจ้าอยากไปดูหรือไม่ หรือเจ้าอยากไปพักผ่อนใจที่วัดต้าเป่าเอินไปขอพรให้กับลูกคนนั้นของเจ้า วัดต้าเป่าเอินสร้างขึ้นโดยฮ่องเต้เกาจู เพื่อเป็นการรำลึกถึงฮ่องเต้และฮองเฮาผู้ทรงสถาปนาแว่นแคว้น ก่อสร้างขึ้นอย่างวิจิตรอลังการ กล่าวกันว่าองค์เจดีย์สร้างจากแก้วเคลือบขึ้นรูป ภายในเจดีย์ประดับตกแต่งด้วยโคมไฟแสงนิรันดร์จำนวน146 ดวง ได้รับการขนานนามว่าเป็นเจดีย์อันดับหนึ่งในใต้หล้า ก่อนหน้านี้รู้จักกันในนามเจดีย์อ้ายวีหวัง วลีของตู้ฟานชวนที่ว่า ดินแดนใต้มีวัด 480 วัด แม้นท่ามกลางหมอกพิรุณ เจดีย์หลายองค์ก็ยังปรากฏ ก็มีที่มาจากวัดต้าเป่าเอินนี้ ข้าจะให้คนไปเตรียมการ ลู่เจียเสียรีบกวักมือ เขามักให้ความสำคัญกับความยิ่งใหญ่ของขบวนเดินทาง เพราะสถานะของเขาในยามนี้จำต้องจัดขบวนอย่างระมัดระวัง ไม่ต้องยุ่งยากไป อีหนิงห้ามเขา บัดนี้ข้าเดินทางไม่สะดวก หากท่านมีเวลา เรื่องของเสี่ยจือยังต้องรบกวนท่าน เมื่อรู้ว่าหลบหนีไม่รอด นางก็ครั้นจะออกไป ลูกของเสี่ยจือถูกลักพาตัวไป2 ปีกว่าแล้ว ในปีนั้นออกตามหากว่า10 หมู่บ้าน8 ร้านค้า แต่หาอย่างไรก็หาไม่พบ ไม่รู้จะตามกลับมาได้หรือไม่ ลู่เจียเสียยิ้ม เอ่ยถามนางเสียงเนิบช้า หากข้าตามกลับมาได้ เจ้าจะตอบแทนข้าอย่างไร หลัวอีหนิงรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องง่าย ลู่เจียเสียกล่าวต่อ ให้เจ้าช่วยยกน้ำชารินน้ำให้ข้า ยามนี้เจ้าก็ไม่สะดวก ต่อไปอาหารเช้าของทุกวัน ให้เจ้าเป็นผู้รับผิดชอบก็แล้วกัน ตั้งใจทำให้ดี หากทำไม่ดีต้องทำใหม่อีกครั้ง หลัวอีหนิงอับจนคำพูด เมื่อคิดถึงว่าตนไม่เคยตั้งใจทำอาหารอย่างจริงจังมานานแรมปี ก็รู้สึกประหม่าเล็กน้อย แต่ในเมื่อนางร้องขอความช่วยเหลือจากเขา จะไม่ทำก็คงไม่ได้ ตั้งแต่วันนั้น อีหนิงก็ตื่นขึ้นทุกเช้า เพื่อมาทำอาหารให้เขา แม้นางจะทำอาหารไม่บ่อยนัก แต่ยังดีที่นางพอจะเข้าใจรสปากของลู่เจียเสีย เขาชอบอาหารจำพวกเส้น โดยเฉพาะบะหมี่เนื้อแพะ กินทีสามารถกินได้ชามใหญ่ พวกโจ๊กข้าวต้มถือเป็นของห้าม ของจำพวกขนมเปี๊ยะซาลาเปา สามารถฝืนทานได้ หากมีผักดองจะยิ่งโปรดปรานเป็นพิเศษ อีหนิงให้คนสร้างเพิงเล็กๆขึ้นเพื่อปลูกแตงกวาสี่ฤดูให้เขา ไม่ว่าจะทำเป็นเครื่องเคียงเย็น หมักดอง ต้มน้ำแกง หรือผัดกับเนื้อ ก็ล้วนให้รสชาติดี ลู่เจียเสียเองก็ไม่เคยรังเกียจ เมื่อเขากินมื้อเช้าเสร็จ ก็มักรั้งอ่านหนังสืออยู่ที่เรือนของนาง เพียงพริบตา จากแรกวสันต์ก็ล่วงเลยเข้าสู่คิมหัน อากาศเริ่มอุ่นขึ้นเรื่อยๆ ดอกบัวที่สระบัวด้านนอกเริ่มชูช่อดอกบัวตูมสีเขียวอ่อนทว่าเรื่องลูกของเสี่ยจือก็ยังไร้ข่าวคราว หลัวอีหนิงแทบจะไม่สนใจเขาแล้ว ลู่เจียเสียเข้ามาวุ่นวายกับนาง เขาหยิบตู้โตของเด็กน้อยที่นางกำลังปักในมือขึ้นมาดู ข้ายังขาดเสื้อชั้นใน เจ้าช่วยทำให้ข้าสักสองสามชุด ท่านไม่มีเสื้อชั้นในใส่หรือ อีหนิงถามเขา รอยยิ้มของเขาพลันจางลง เงยหน้ามองนางอยู่เนิ่นนาน หลัวอีหนิงถูกเขาจับจ้องจนแข็งเกร็งไปทั้งร่าง เขาโน้มตัวเข้าหา ก่อนวางมือลงข้างกายนาง น้ำเสียงเย็นเยียบเล็กน้อย หลัวอีหนิง เจ้าต้องทำเสื้อตัวในให้ข้าสักตัว เข้าใจหรือไม่ ลู่เจียเสียลุกขึ้น ไม่กล่าวอะไรอีก ก่อนจะเดินออกไป เสี่ยจือที่อยู่ด้านข้างเฝ้ามอง จนทั้งร่างสั่นสะท้าน นางเอ่ยเสียงกระซิบ คุณหนู ข้าว่าในท่านโหเองก็ปฏิบัติต่อท่านอย่างดี หากไร้หนทางจริงๆ เจ้าไม่รู้จักเขา หลัวอีหนิงทอดถอนใจแผ่วเบา หากนางยอมถอยแม้เพียงก้าวเดียว ลู่เจียเสียก็จะรู้ว่านางใจอ่อน จากนั้นเขาก็จะก้าวเข้ามาอีกก้าวใหญ่ กระทั่งต้อนนางเข้ามุมได้สำเร็จ เขาเชี่ยวชาญเรื่องนี้นัก ที่ผ่านมาเสี่ยจือไม่เคยถามเรื่องระหว่างนางกับลู่เจียเสียหลัวอีหนิงรู้สึกว่าลู่เจียเสียคงบอกกล่าวอีกฝ่ายแล้วและไม่แน่ว่าเสี่ยจือก็อาจถูกเขาซื้อตัวแล้วก็เป็นได้เขาจึงตั้งใจส่งเสี่ยจือมาที่นี่บางทีเรื่องของเสี่ยจืออาจเป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้นใช่ว่าลู่เจียเสียจะทำเรื่องเหล่านี้ออกมาไม่ได้มิเช่นนั้นเหตุใดนางจึงไม่ค่อยได้ยินเสี่ยจือกล่าวถึงลูกของตนหรือกระทั่งตระกูลของสามีทว่าแม้หลัวอีหนิงจะเกิดความสงสัยแต่ก็ไม่เคยเอ่ยถาม ยามบ่ายลู่เจียเสียส่งรากบัวมาให้นางตะกร้าหนึ่งบัวที่จินหลิงเจริญเติบโตได้ดีมากรากหนึ่งใหญ่เท่าแขนของบุรุษวัยฉกรรจ์ทั้งหวานกรอบและไร้เสี้ยนยังมีกระจับแดงจากต้าป่านอีกกระบุงเล็กรสชาติเลิศล้ำดุจเกล็ดหิมะละลายได้โดยไม่ต้องเคี้ยวของเหล่านี้ล้วนเป็นของสดใหม่ตามฤดูกาลช่วงคิมหันอากาศร้อนอบอ้าวเขาส่งมาเพื่อช่วยกระตุ้นความอยากอาหารของนางรากบัวหั่นเป็นชิ้นตุ๋นกับกระดูกหมูใส่เม็ดบัวแล้วราดด้วยน้ำหมักถั่วเหลืองและน้ำมันงาเมื่อตุ๋นจนเปื่อยจะให้รสชาติที่วิเศษยิ่งนักเสื้อตัวในเป็นเครื่องนุ่งห่มติดกายอีหนิงไม่มีวันตัดเย็บให้เขาแต่เมื่อมองแสงอัสดงที่เริ่มมืดสลัวด้านนอกนางก็ยังทำใจตัดความสัมพันธ์โดยสิ้นเชิงไม่ได้นางให้สาวใช้นำรากบัวตุ๋นกระดูกหมูที่ทำเสร็จแล้วใส่ในตะกร้าอาหารพร้อมทั้งของว่างอีก 2-3 จานส่งไปให้เขา ครั้นบ่าวรับใช้ที่เฝ้ารักษาการอยู่นอกห้องหนังสือเห็นอีหนิงเดินมาก็ดีใจอย่างยิ่งทุกครั้งที่ฮูหยินมาส่งมื้อค่ำนายท่านโหจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษกระทั่งลากยาวไปอีกหลายวันดังนั้นพวกบ่าวรับใช้จึงดีใจที่เห็นนาง เชิญท่านไปนั่งรอด้านในก่อนขอรับบ่าวรับใช้โค้งตัวแล้วกล่าว ด้านนอกลมแรงระวังจะถูกลมเย็นขอรับสาวใช้ประคองนางไปนั่งบนเก้าอี้ตัวใหญ่นอกห้องหนังสือนางใกล้ถึงกำหนดคลอดแล้วดังนั้นต้องระมัดระวังการเคลื่อนไหวเป็นพิเศษอีหนิงได้ยินเสียงคนด้านในสนทนา เมื่อครึ่งเดือนก่อนเจ้ากรมโยธาได้เกษียณอายุงานเหตุเพราะไม่มีบุคคลที่เหมาะสมกอบกับได้รับการผลักดันอย่างเต็มกำลังของวังยวนดังนั้นหลัวเซินยวนจึงขึ้นรับตำแหน่งเจ้ากรมโยธาต่อจากเจ้ากรมโยธาคนก่อนข่าวเพิ่งจะถูกส่งออกมาไม่นานคนผู้นี้มีแผนการแยบยลยิ่งนักก่อนหน้านี้ข่าวถูกปิดเงียบสนิทไม่มีผู้ใดล่วงรู้ท่านอิงกัวกงไล่สืบที่อยู่ของท่านตลอดเวลาแต่เพราะการกลับมาของชนเผ่าหวาลาฮ่องเต้จึงทรงมีพระราชโองการให้เขาไปรักษาการที่เมืองเซียนฝูขอรับ ไม่จำเป็นต้องสนใจเขาแล้ว ลู่เจียเสียกล่าว เฉิงหลางเล่า หลังจากเขาหารือกับฝ่าบาทก็เดินทางออกจากเมืองหลวง นี่เป็นการประชุมลับ ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ถึงรายละเอียด เขาเองก็ได้รับพระราชโองการจากฝ่าบาทเช่นเดียวกัน ใต้เท้าเฉิงกับใต้เท้าหลัวผลัดกันวางกลยุทธ์ขับเคี่ยวเล่นงานอีกฝ่ายทว่าหลัวเซินหยวนมีความสัมพันธ์อันดีกับผู้ว่าการฝ่ายตรวจการเก๋อหงเหนียง ใต้เท้าเฉิงจึงไม่สามารถต้านทานได้ ลู่เจียเสียยิ้มหยัน ได้ขึ้นเป็นคนสนิทของฮ่องเต้ ในที่สุดเขาก็ยอมเผยโฉมหน้าที่แท้จริงแล้ว การประชุมในท้องพระโรงคราก่อน เขาแสดงตนสนับสนุนองค์ชายใหญ่อย่างเปิดเผยแล้วใช่หรือไม่ พวกฝ่ายชิงหลิวไม่ด่าเขาจนไร้ที่ยืนหรือ องค์ชายสามขึ้นเป็นโอรสสายตรงแล้ว อีกทั้งยังฉลาดหลักแหลมใฝ่รู้ กิริยามารยาทอ่อนโยน แต่ไรมาก็ได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายชิงหลิว คนผู้นั้นตอบกลับอย่างรวดเร็ว หลังจากหลัวเซินหยวนกล่าวว่าต้องการสนับสนุนองค์ชายใหญ่ ก็มีคนของฝ่ายวังหยวนจำนวนมาก พากันแสดงจุดยืนตามเขา ฎีกาที่พวกชิงหลิวฟ้องร้องว่าเขาทำลายแว่นแคว้นมีมากมายราวกับเกล็ดหิมะ แต่ฝ่าบาทโปรดปรานองค์ชายใหญ่ จึงทรงเรียกใต้เท้าหลัวเข้าไปร่วมสนทนาทั้งคืน ผู้น้อยเดาว่าภายในไม่กี่เดือนนี้ มีความเป็นไปได้ที่ใต้เท้าหลัวจะได้เข้าสู่เนยเก๋อ
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ